เป็น friendly ไหมเหรอ นี่ก็อยากเจอกะเพรา
เคยเจอเราป่ะเคยเจอเรา
เคยไปเล่นด้วย แต่กะเพราใส่ตูดให้
น้องสัมภาษณ์กันเองได้เลย รู้สึกยังไงบ้างคะวันเกิดปีนี้
เออ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้หนูมาหาพี่
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ เป็นเรื่องงามยามดีแล้วก็หาโอกาสได้ยาก
ใช่ที่เราสองคนจะว่าพร้อมกัน
ใช่แล้ว
ติดแท็กเยอะๆได้นะคะ เบลฝน comeback
เออตัวตัวนี้สีอะไรดีเราเรามีสีอะไรอีกไหมอ่ะมีสีน้ำตาลไหมคะ
มีค่ะน้ำตาล
ขอน้ำตาล
ขอน้ำตาลด้วยค่ะ
ขาวขาวเพิ่มไหมค่ะ ขอที่
ตอนแรกที่ร่วมงานกันครั้งแรกอะค่ะ
ฮัลโหลวันทุกวันทุกพี่ถามว่าขอความรู้สึกที่ร่วมงานกันครั้งแรก เราเจอกันครั้งแรกก่อน เพแก๊งป่ะ
เราเวิร์กช็อปกันก่อน
แล้วไม่เจอในเพแก๊งก่อนเหรอก่อน
ไม่เราเราเวิร์กช็อปกันก่อน
เราคิดอยู่อย่างนี้นะคิดดูอีกทีนะ คิดดูอีกที
เรา
เราทำงานเพแก๊งก่อน
ไม่หนูมาทำเพลงก่อน